สวัสดีครับมาอัปเดตพี่น้อง หลังจากปลูกหอมบัวเลยครับสองมือนี่ครับเนี่ย สองมือผ่านไปกำลังสิปงครับผม สองวันผ่านไปกำลังสิปงครับ ปลูกหนาโรงงานครับผม กำลังสิปงพี่น้องกำลังสิปง กำลังสิปงครับพอแผ่แวกขึ้นมาแล้ว อีกสองมือครับปลูกได้สองมือครับผมมือนี้มีแดดครับผมเลยมาอัปเดตให้เบิ่งครับ เอาต้นสดปลูกเลยครับเนี่ยตัดใบออกปลูกเลย ตัดใบออกปลูกเลยครับผม มาเบิ่งนี่ฟังนี่ครับผมอันนี้ปลูกแซมต้นบักพริกไว้ครับ ปลูกแซมต้นบักพริกกำลังปลูกกวงโกโลกระเดียอยู่ครับผม อันนี้สองมือเลยครับสองมือยังปงเง่าเติบเลยครับ เบิ่งปลูก ต้นสดครับผมเอาต้นสดปลูกเนาะบ่ได้เอาหัวแห้งนะครับผม มันอายุได้ประมาณสองเดือนก็เลยตัดใบออก เอามาปลูกตัดใบตัดหากออกครับผม ตัดหากมาปลูกใหม่ครับ แบบพริกเข้าครับผม มีช่อดอกแล้ว <laughs> มีช่อดอกแล้วพี่น้อง แล้วมันจะเป็นหน่วยบ่ ปลูกพริกไปสี่ต้นครับห้าต้นครับผม ตัวนี้ว่าน ผักซี่จีนครับ ว่านใจว่าจะมีหนาวอาทิตย์หน้าจะมีหนาว กินน้ำบ่ทันแล้วนี่ครับผม กินน้ำบ่ทันแล้วผักซี่ลาวครับ ครับผมผักซี่ลาวกระเทียม คะน้าบ่คือเด้อครับหนอนเจาะ เศร้าวานแล้วล่ะคะน้า บ่กินบ่ฉีดยาเดี๋ยวบ่เสียนะครับบ่ฉีดยาบ่ได้กินดอก เบิ่งขึ้นฉ่ายเบิ่งผักซี่ลาวครับงามๆเลยครับผม มาเด้อผู้ใดบ่มีผักซี่ลาวกินมาเอาเด้อครับผมนี่ งามเมเลียอยู่ครับผม ขึ้นฉ่ายก็งามพอขึ้นฉ่ายครับผม ขึ้นฉ่ายก็งามมะเขือเทศเฮาสิได้กินหน่วยเด้อนี่ เป็นหน่วยแล้วครับผมมะเขือเทศเฮา เป็นหน่วยแล้วครับลมพายุพัดมึงงาใบหักเบิดเลย ที่ได้หาหลักมาตอกให้ครับมะเขือเทศเป็นหน่วยแล้วครับ เป็นลูกแล้วนะครับผมมันนี่หน่วยหน่อยครับ ตัวนี้กำลังจอหน่วยหน่อยๆครับผม มะเขือเทศเนาะครับลมพัดลมแห้งหมดครับอาทิตย์หน้าก็สิลมมาอีกเนาะพี่น้อง อาทิตย์หน้าก็สิลมมาอีก เฮ็ดจังไดกินขึ้นฉ่ายหลายๆนี่บ่ทันได้เอาไปกินจักเทื่อเด้อครับขึ้นฉ่ายเป็นหลายโพด หลายเกินไปเนาะ บ่อึดบ่อยากก็ได้แฮงอึดแฮงอยากเนาะ ตัวนี้ผักชีลาวครับผมเกิดแล้วละว่านได้สองอาทิตย์แล้วเนี่ย เกิดแล้วครับว่านได้สองอาทิตย์แล้วผักชีลาวครับ ว่านแต่อันแปลงคะน้าเก่าครับผมคะน้าก็สิได้โละถิ่มครับ มันบ่คือแล้วครับบ่ได้ฉีดยา สะระแหน่งามโพดสะระแหน่เดี๋ยวบ่อึดตัวอย่างลกถิ่มได้ครับลกถิ่มมาอยู่โยนมาทั้งมีมันก็มาเกิดอยู่ทั้งมีครับสะระแหน่หลายครับ ตายบ่เป็นนะครับทนก็สนแน่ๆบ้านเฮาเองยอมรับว่ามันทนอยู่ครับผม หอมเฮาก็ยังมันนี่บ่เบิดเลยครับอันนี้ตัดเอาเด้อครับผม บอกน้องๆว่ายามสิกินก็มาตัดเอาครับผม ตัดจงไว้จักคาข้อมือนี่ครับให้มันกินไปเลยผักซี่จีนก็กินน้ำบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย ผักซี่จีนสิได้เอาหากมันตำใส่ตู้ไว้แล้วยามบ่มีก็บ่มีเด้อครับ ผักซี่จีนดอกมันกินกับปลาแดกบองเนาะ ดอกผักซี่จีนนี่ครับมันจะออกช่อดอกไปเลยครับ ที่ได้ลก เด็ดดอกผมกินน้ำบ่ทันครับ กินน้ำบ่ทันกินน้ำบ่ทันครับผม ผักซี่จีนครับ ที่ได้ปลูกผักไหมเขาเดี๋ยวยังมาปลูกไปรอเบิ้งเบี้ยผักเลยเนี่ยอันนี้เป็นดอกหมดแล้วครับเนี่ย เป็นดอกหมดไปแล้วนะครับผมผักซี่จีนเนาะกินน้ำบ่ทันมันหลายพวด กินน้ำบ่ทันนี่คะน้านะครับผมคะน้า คะน้าบ่คือเลยครับบ่ได้ฉีดยาสิเซาเฮ็ดดอกคะน้านี่เฮ็ดยากแฮงหนอนเจาะครับ หนอนเจาะสิเซาเฮ็ดแล้วครับเบิ่งแมงกะเบี้ยมาหลายๆนี่หนอนเด้อครับผม เอาบรรยากาศหน้าโรงงานเฮามาฝากครับผม ออกดอกไปแล้วผักซีกินพี่น้อง ออกดอกไปแล้วครับผม กินน้ำพอท่านออกดอกไปแล้วแต่ว่าดอกมันแซ่บเลยครับ หอม หอมหอมมันๆนะครับผม กินกับป่นกบซื้อกบมันป่นอยู่เห็นกบอยู่ซื้อป่นกบครับป่นกินอยู่มืออยู่ ดอกผักซี่นะครับผมเมื่อแน่เรามาแรกสิออกไปหากบมาป่นเนาะ กินน้ำพอท่านครับมันบรรยากาศ หน้าโรงงานห้องครับผมปลูกพอได้กินครับผม ปลูกพอได้กินครับ เอาบรรยากาศอัปเดตมาอัปเดตให้เบิ้งพี่น้องหลังจากปลูกต้นหอมแบงไปแล้วเนาะปลูกหอมแบงได้สองมือแล้วอัปเดตเบิ้งต้นมาเบิ้ง ผักซี่กินเฮา ออกดอกไปแล้วกินน้ำบ่ทันบักเขียขึ้นตอนนี้กำลังจอหน่อยๆครับ เขียขึ้นกำลังจอน้อยๆนะครับผมเอาบรรยากาศมาฝากวันนี้มีแดดครับผม วันนี้มีแดดนะครับผม จังได๋สิอัปเดตให้เบิ้งนะครับผม อัปเดตให้เบิ้งเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งว่ามันเป็นยังไงผลออกมาเป็นยังไงกำลังตึกแตกมากครับผม กำลังจะเกิดเนาะหอมบัวเลยครับผม ขอบคุณนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตไว้ให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้องขอบคุณมากๆนะครับทุกทุกการรับชมครับสวัสดีครับ